สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะมาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องอีกเช่นเคยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ทางช่องบุญนำโชคอีกเหมือนเดิมนะคะ เจอหน้าเซียนส่องปุ๊บนะคะ ก็จะมีแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากคุณพ่อคุณแม่อีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้นะคะยังคงเป็นในส่วนแนวทางลาววันนี้ค่ะ ลาววันศุกร์ที่ สามสิบ สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ เหลืออีกหนึ่งแนวทางดีแนวทางเด็ดคุณพ่อคุณแม่ เนื่องโดยว่านะคะ ที่แรกลงไปเนาะเป็นคลิปของผู้เฒ่านำโชคไปแล้วนะคะ บาที่นี้นะคะก่อนหน้านี้ก็ได้ลงไปในส่วนคลิปร่วมนะคะ ตอนนี้เซียนซองนำเสนอคลิปร่วมนะคะเซียนซองก็ยังบ่ทันได้แนวทางของเซียนโคราชเนาะก็บ่รู้ว่าอ่าเพิ่นจะให้บ่หรืออีหยังจังใดนะคะ เพราะว่าบ่มีการตอบรับมาเซียนซองก็เลยลงไปก่อนนะคะสามสำนักนะคะก็คือของเซียนอ่าสองห้องเนาะปูซุ่มเงียบนะคะแล้วก็เล่าปริศนานะคะอยู่ในคลิปร่วม บาที่นี่หลังจากลงคลิปร่วมเสร็จนะคะพอเซียนโคราชนะคะก็ได้ส่งแนวทางมาให้เซียนซองเนาะและเซียนซองก็เห็น เอฟ ซี นะคะถามหากันเขามาหลายบอกเซียนซองว่านำเสนอให้แน่เด้อถ้าเพิ่นส่งมาให้นะคะสีซ่าสีเร็วหรือจังใดกะให้เซียนซองนำเสนอให้แน่นะคะเพราะว่าเพิ่นกะรอคอยแนวทางของเซียนโคราชอยู่เนาะเพราะว่าช่วงนี้นะคะเซียนโคราชกะเดินดีค่ะคุณพ่อคุณแม่สำหรับเลขลาวเนาะจังใดคลิปนี้นะคะเซียนซองก็เลยถือโอกาสนะคะนำเสนอแนวทางของเซียนโคราชนะคะในอีกแนวทางหนึ่งให้คุณพ่อคุณแม่ได้เอาไปพิจารณากันก็แล้วกันนะคะก่อนสิเข้าไปรับชมก็คือเก่าเนาะคุณพ่อคุณแม่ไผเข้ามาแล้วนะคะเซียนซองกับฝากให้ เอฟ ซี นะคะซอยกดไลค์นะคะซอยกดแชร์นะคะให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะผู้ใดยังบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดไว้นำเนาะเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปดีๆแนวทางเด็ดๆนะคะที่ทางช่องได้นำมาฝากในแต่ละมือนะคะอ่าเว้าถึงเนาะอ่าเซียนโคราชนี่เลขลาวนะคะเดินมายาวๆนี่หกเจ็ดงวดนะคะแต่ว่างวดเมื่อกี้นี่ก็คือหลุดไปนะคะคุณบอกคุณแม่เขาตะเลขวิ่งนะคะสำหรับเซียนโคราชในงวดวันพุธที่ผ่านมาเนาะเขาไปที่วิ่งแปดนะคะกะโอ้ยก็ออกตะโตเก่าพนนอเลขลาวก็ได้เออจมอีกก้อนเถาะแปดสองแปดสองอยู่นั่นสามงวดแล้วนะคะหวังว่าวันนี้นะคะคงจะไม่อยู่อีกนะตัวเลขแปดสองนะคะคงจะเป็นตัวใหม่นะคะคิดว่าอาอาจจะยังไม่สองนะคะแต่ว่าเซียนซองคิดว่าน่าจะเป็นสองอื่นในความรู้สึกเนาะ เอฟ ซี กะลองเบิงนะคะอ่ะ เบิ่งตัวเลขกันเลยบ่เฮือยังบ่ทันได้ให้เบิ่งนะคะเดี๋ยวขอเอ่อแนะนำสิ่งดีๆอีกจักอย่างนึงแน่จักหน่อยนะคะสำหรับผู้ใดนะคะที่สนใจเนาะอยากสวยอยากงามอยากหล่อเออเป็นหยังคือว่าจังสั้นที่บ่ผู้ใดที่มีปัญหาเรื่องฝ้าเรื่องกระเรื่องจุดด่างดำเป็นสิวผิวหมองคล้ำผิวหน้าบ่ซอบ่ใสผิวเหี่ยวผิวแห้งผิวบ่มีน้ำมีนวลนะคะหน้าบ่เปล่งปลั่งนะคะหน้าเป็นเศร้าๆเงาๆซอยๆนะคะอยากได้ตัวซอยดีๆคุณพ่อคุณแม่เซียนส่องแนะนำตัวนี้เลยนะคะครีมหน้าใสของเรานั่นเองนะคะใช้ง่ายๆใช้แค่ตัวเดียวเอาอยู่เอาจบเลยนะคะทาง่ายพร้อมนะคะหลังล้างหน้าเสร็จนะคะให้คุณพ่อคุณแม่ทาก่อนนอนอย่างเดียวเออยามมื้อเช้าสิใส่ครีมตัวใดอยู่ก็ได้นะคะใส่ไปอีกใส่ร่วมกันได้นะคะแต่ขออย่างเดียวยามมื้อคืนนี่ให้โบกตัวนี้เข้าไปก่อนนอนนะคะบอกได้เลยว่าสัมผัสแรกนะคะคืนแรกที่ใส่นี่ตื่นขึ้นมาที่สัมผัสว่าหน้านี่เนียนนุ่มขึ้นนะคะและกาการแต่งหน้าหรือว่าเอ่อเหมือนแบบหน้าเฮาเนี่ยมันมีความชุ่มชื่นเปล่งปลั่งนะคะถ้าอยากให้เห็นผลลัพธ์ชัดเจนเรื่องฝ้าเรื่องกระเรื่องจุดด่างดำหรือสิวเนี่ยสองกระปุกขึ้นไปนะคะใช้ติดต่อกันอย่างน้อยสองกระปุกขึ้นไปคุณจะสัมผัสได้ด้วยตัวเองว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะแต่ถ้าอยากให้หมู่ทักหมู่ทวงอยากให้มีคนมาเสริมความมั่นใจว่าเฮางามขึ้นบ่เฮาหน้าขาวขึ้นบ่ สี่กระปุกค่ะคุณพ่อคุณแม่เอาไปเลยสี่กระปุกใส่ติดต่อกันนะคะอยากงามไว้โบกหลายๆนะคะถ้าอยากงามซ่าหรือว่าอยากประหยัดกะทาบางๆก็ได้นะคะงามคือกันแต่ว่ามันกะสิซ่ากว่าผู้โบกหลายแน่จักหน่อยนะคะกระปุกมันหน่อยแม่โอ้ยแม่ทุนทรัพย์หน่อยว่าซั่นทาบางๆก็ได้แม่แต่ว่าต้องใส่เวลาแน่จักหน่อยเนาะไผสนใจกะตะเบอร์ด้านล่างนี่ละเออศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่ค่ะแอดไลน์มาก็ดีนะคะโทรมาก็ได้นะคะซื้อไลน์จะขึ้นว่าบุญนำโชคสามเด้อคุณพ่อคุณแม่บ่ต้องตกใจนะคะบ่แม่นหน้าเซียนส่องแต่ว่าเซียนส่องเป็นคนตอบไลน์นั้นนะคะเป็นคนดูแลเครื่องนั้นนะคะให้โทรมาก็ได้หรือสิทักไลน์มาก็แฮ่งดีเนาะสิได้ส่งรายละเอียดกันทางแชทนะคะสิได้บ่ต้องเปลืองค่าโทรนะว่าง่ายๆเนาะอ่าฝากไว้แน่นะคะมีสิ่งดีๆก็อยากมาแบ่งปันอยากมาแนะนำนะคะอ่า แนะนำความสวยความงามแล้วเข้าสู่เรื่องสู่ตัวเลขเข้าดีกว่านะคะสำหรับแนวทางในคลิปนี้ก็คือแนวทางลาวของเซียนโคราชงวดวันที่สามสิบสิงหาคมสองห้าหกเจ็ด ตัววิ่งตัวรูดให้มาสามตัวคือเก่าคุณพ่อคุณแม่ มื้อนี้นะคะถือใจเซียนส่องอยู่นะคะเซียนโคราชฟันมามีเลขสองเลขศูนย์แล้วก็เลขเก้า แต่ว่าเพิ่นวงกลมไปที่สองกับศูนย์นะคะแต่ก็ถือใจเซียนส่องทั้งสามโตเลยล่ะเออสำหรับโตวิ่งโตลูดมื้อนี้ของเซียนโคราชนี่ เซียนส่องมักทั้งสามโตเลยนะคะทั้งสองทั้งศูนย์ทั้งเก้าเนาะ เอฟ ซี ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะว่ามักตัวใด บาที่นี่โตจับคู่นะคะชุดเด่นนะคะหกหางเนาะ เซียนโคราชจับมาให้มีเจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง ห้าศูนย์ สี่สอง ห้าสอง ห้าเก้าอ่า จุดกันอีกสี่หางนะคะกันไปที่ห้าเจ็ด สองศูนย์ สองเก้าและก็สี่ศูนย์ค่ะ ส่วนโตมักพิเศษนะคะเน้นหนักเนาะเซียนโคราชเน้นอยู่หาคูเด้อจ้ามือนี้นะคะเพิ่นวงกลมไปที่เลขเจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง ห้าศูนย์ ห้าเก้า และก็ห้าเจ็ดค่ะคุณพ่อคุณแม่ นี่คือโตเน้นมือนี้นะคะในส่วนเลขจับคู่ เอฟ ซี มักน้ำเพิ่นบอแต่ว่าเซียนส่องมักน้ำเพิ่นอยู่นะคะเออถืออกถือใจอยู่คู่นึงอยู่นี่ละในโตเน้นเพิ่นนี่ละเออ บาที่นี้มาเบิ่งในส่วนเลขสามโตนะคะมือนี้เซียนโคราชฝากมาสามหาง สองห้าศูนย์ สองห้าเก้าแล้วก็หนึ่งห้าศูนย์ค่ะ ส่วนเลขสี่โตมือนี้ขอฝากมาสองหางน้ำกันนะคะ เจ็ดสองห้าศูนย์ เจ็ดหนึ่งห้าเก้าค่ะ ข้างล่างสุดนี่คือหลักร้อยวันนี้นะคะหลักร้อยลาวมือนี้เซียนโคราชเฮ็ดออกมาตามสูตรแล้วนะคะ ได้มาสี่โตก็คือมีเลขศูนย์ เลขหนึ่งเลขสองเลขเก้า เซียนโคราชวงกลมเน้นหนักนะคะไปที่เลขหนึ่งกับเลขสองค่ะหลักร้อยมือนี้เพิ่นวงกลมไปที่เลขหนึ่งกับเลขสองเนาะเว้าถึงหลักร้อยเซียนโคราชนี่ก็ถือว่าใส่ได้อยู่นะคะเดินดีอยู่คุณพ่อคุณแม่ลองเบิ่งนะคะถ้ามีเลขจับคู่ในใจแล้วก็ลองเอาหลักร้อยเพิ่นเนี่ยไปจับใส่ห้าถือเลขสามตัวเนาะ อ่าลองพิจารณาดูนะคะ อ่าแคปหน้าจอเด้อบาทที่นี่ จัดให้แล้วนะคะ เออไม่เคยขัดจัดให้ตลอดนะคะเซียนส่องตามใจ เอฟ ซี คักนะคะเออมีคนถามมีคนคล้องเซียนส่องก็มีแนวทางอยู่นะคะก็ต้องฝ่าวนำเสนอคือว่าหั่นละเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ เอฟ ซี ก็ล่อค่อยอีลีนละแนวทางของเซียนโคราชนี่คือจังที่ว่าช่วงนี้นะคะเพิ่นเดินดีนะคะเดินมานี่หกเจ็ดงวดนะคะมีหลุดงวดเมื่อกี้งวดเดียวนะคะ แต่ว่าถึงถ้าบ่ออกตัวเก่านี่เซียนโคราชกับมีเปอร์เซ็นต์ที่สิถือหลายมากๆนะคะสำหรับแนวทางที่เพิ่นปล่อยมาเนาะงวดวันพุธนะคะอ่ะที่ผ่านมาก็ผ่านไปเมื่อนี่ล่ะสิเข้านี่ สิเข้าโตเพิ่นเน้นนี่ล่ะหนูว่าเออเพอเพอนี่เซียนโคราชแตกสามโตนะคะ เบิ่งเลขสามโตเซียนโคราชแล้วก็มีโตมักอ้าวสิลองใส่ไว้กันนะ นี่นี่นี่ โตกลางนี่คุณพ่อคุณแม่เซียนส่องมักตัวนี้ล่ะเอ้า หาทุนหาฮ้อนตัวเฮาอีกสองมื้อสิฮอดรัฐบาลไทยแล้วนะคะมาในแม่มื้อแลงนี่เอาแตกแตกแตกนะคะจังใดก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะมักตัวใดก็ลองเลือกเบิ่งนะคะเซียนส่องก็มีตัวในใจคือกันนะคะกะบ่ฮู้ดอกว่าสิมานคือจังใดนะคะการเสี่ยงโชคหรือว่าการลงทุนมันก็เป็นจังซี่ล่ะบ่เสี่ยงก็บ่ได้เออเสี่ยงไปแล้วก็ต้องยอมรับผลว่ามันสิมีอยู่สองด้านนะคะก็คือได้กับไม่ได้นะคะได้ก็อย่าเหลิงเออเสียก็อย่าท้อว่าซั่นเพิ่นว่าเออ จักเป็นหยังดอกเซียนส่องก็ได้อะเลขลาวกะเดี๋ยวลุ้นกันสองทุ่มครึ่งนะคะแต่ว่าหลังจากนี้รัฐบาลไทยมีแต่เด็ดๆทั้งนั้นคุณพ่อคุณแม่ชุดสามตัวสามหางสองตัวสามหางงวดเมื่อกี้แตกสามโตแล้วก็สองโตพร้อม ถ้าติดตามไว้ให้ดีๆนะคะงวดนี้หนึ่งกันยายนนะคะส่งคือพร้อมนะคะมีโตที่หนูมักพร้อม เดี๋ยวสิมีหยังสิเว้าสู่ฟังเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังในคลิปนั่นล่ะคุณพ่อคุณแม่เนาะเดี๋ยวจังได๋เฮาไปคุยกันนะคะเดี๋ยวมันสิปนเปกันโพดคลิปนี้เป็นในส่วนเลขลาวนะคะอย่าเอาเลขไทยมาเว้าปนหลาย เอฟ ซี จะงงนะคะโอเคนะคะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ